ต่อมานะครับมุมแรกครับร้านพี่โรจน์นะครับร้านพี่สุโรจน์นะยังไม่เจอนะครับอ่ะโอเคสวัสดีครับพี่โรจน์สวัสดีครับ
โอ้นมัสการครับท่าน
<laughs> อ่ะ นี่ครับมาถึงมามุมแรกกระโห้นะฮะนี่
ไปแล้ว
แต่ก็เวียนน้ำเงิน
ไปถ่ายหมูลิต้าในตู้กระจกเลยดิ
ได้ครับเดี๋ยว
ผมสั่งไม่วางขาย
ไปถ่ายครับพี่ ครับ
วางขาย
เวียนน้ำเงินก็กระโห้ไทยนะยี่สกอ่ะประมาณนี้พี่บายจะมีปลาแม่น้ำเยอะนะฮะ อันนี้ฮะ อันนี้ก็กระโห้ไทยนะปนยี่สก
ปกติว่านี่พี่แอ๊กยังแพ็คถุงขายนู่นหมูลิต้าในตู้อ่ะ
อันนี้ฮะ ครับผม
โปรโมทเลยดิ
นะครับ พี่ไบร์ทมีปลาเยอะนะ แล้วก็มีช่อนงูเห่านะฮะ โอ้อันนี้ตัวใหญ่นะเนี่ย ถุงเบลเลอร์1,000ราคา1,000นะ ครับ1,000ปลากดคังนะนี้
7853พี่เจี๊ยบ
กดคังถุง50ตัวนะครับ
7853พี่เจี๊ยบนะ
อ่ะกดคังเหมือนกันแล้วก็สวายเผือกนะครับนี่สวายเผือก แล้วก็ปลาบึกแท้นะพี่โรดปลาบึกแท้ กระทิงไฟนะครับอันนี้ กระทิงไฟตัว300ประมาณนี้นะครับ
เดินวันละ10 รอบมาดูหัวมันอ่ะ
อันนี้ฮะ แล้วก็นกแก้วเลิฟ นี่ นกแก้วเลิฟนะครับนี่10ตัว880นะฮะ นกแก้วเหลืองอันนี้ นะครับ
ลูกค้าดูคลิปเก่าท่านจะมาซื้อปลาราคาเดิม
อ๋อ
บอกไม่มีแล้วเหรอกระทิงไฟไซส์ 250
ผันผวนนะผันผวนอ่ะครับผม อันนี้ฮะ นกแก้วอันนี้นกแก้ว10ตัว650อันนี้
ไอ้ตัว400ถูกไปเปล่าวะไซส์เนี้ย
เสือต้อสวยๆครับดูได้เลยนี่ เสือต้อสวยๆนี่สวยๆนะเหลืองๆเลยนะครับ
ตัวเบลเลอร์เลย
นี่350เหลืองๆเลยพี่ไบรท์นะร้านพี่ไบรท์มาเลย มีเขม่านิดนึง แต่ผิวดีอยู่
นมัสการครับผม
แล้วก็มีสับปะรดเขียวนะครับเขียวสั้นนะครับนี่10ตัว500สอดแดงสั้นนี่น่ารักนะเนี่ย6ตัว400นะครับนี่หางดาบด้วยน่ารักเลย ประมาณนี้ครับน่ารักเลยนะครับ สับปะรดสี นี่3 4นะครับสั้น6ตัว400ตามนี้นะครับ ต่อมาก็สับปะรดสั้นนะครับนี่ ปลาสอดน่ารักเยอะนะ6ตัว400ตามนี้นะฮะ เสือต้อนี่ อีกตัวหนึ่ง อันนี้เสือตอ อันนี้ครับสับปะรด3สีสั้นอันนี้
น้องอยู่ตรงไหนนะ
สามสีนี่สามสีสั้น6ตัว400นี่ ที่ใบก็มีช่วงนี้ปีปลาสอดเยอะนะครับ เสือตอลายเล็กนะนี่ประมาณนี้ แล้วก็ปลาตูหนานะดูตูหนา ตูหนาครับตัว400นี่ตัวนี้ ตัวละ500ก็มีนะครับนี่ตัวหนา500ก็มี ตัวหนา500แล้วก็มีกระโห้ไทยนะ4ตัว400 4ตัว400อันนี้ฮะ แล้วก็ยี่สกไทยนะครับนี่ยี่สกไทย นี่ยี่สกไทยนะสวยๆ red tail red tail red tail นะครับถุงนึงมี10ตัวอันนี้ บางตัวลายขาวๆดีนะ
มันเป็นจับค่ายอะครับ
ก็พาเทพานะครับเทพา แล้วก็ปลาเสือดาวนะฮะ เสือดาวนะครับ อันนี้ ครับแล้วก็เสือพ่นน้ำนะครับนี่8ตัว ตามนี้นะฮะ ก็ปลาเขาดำนะครับเขาดำก็มีนะครับนี่ เขาดำ แล้วก็บอเนียวครับอันนี้
หลบพี่หน่อยพี่เขาเมียกำลังท้อง
นี่บอเนียว <laughs> เฮ้ยใจเย็นครับใจเย็น
ถ้าเขามีอันเป็นไปเขาจะไม่เห็นหน้าลูก
อันนี้นี่ ผมว่าไม่เหมือนกันคนดีพี่รักครอบครัวนี่
ลูกปุ้มลูกปลา
นี่ ฟิชโชนี่
น้องเรียกพี่
ตามนี้นะฮะ
นี่ไง
<laughs> พี่ไบรท์ตรงนี้พี่ไบรท์ถูกต้อง
นี่แน่นอนใครเรียก
ตรงนี้พี่ไบรท์นะพี่ไบรท์ นี่ พี่ไบรท์
ปลูกยาก
นี่
อ้าวปากกาย
หมูเจ้าพัดพม่านี่
ยากอ่ะ ของสดอ่ะ
นี่ฮะตามนี้สวยนะสวยแดงๆรู้เลยมาจากไหนเนี่ยพี่ไบรท์
ถ้าเรียกพี่ไม้นี่รู้เลยดูช่องไหนมา
FC นะโอเคฮะโอเคดีมาก อย่าไปคุยกับมากแกเพี้ยนเพี้ยน
เหรอ
นี่ฮะ
จ๋า ขอพูดหน่อย
L165 2ตัว500นี่ ต่อไปครับนี่ไฟไอซ์ครับ250อุ้ยแดงนั้นเนี่ยของพี่ไบรท์ นี่สวยนะสวย ลองดู นี่สวยนะ คีบแดงเดียวเนี่ยสวยสวย ไฟไอซ์นะครับนี่สวยสวย มีไฟไอซ์นี่เยอะมากนะพี่ไบรท์เนี่ย สวยๆเยอะเลยนะ
ตายอาจจะกินหมด
แล้วก็งูเห่าพม่านะครับนี่200อันนี้ครับพี่ไบรท์มีปลาเยอะ <laughs> นี่อาบาบานี่300
ไอ้เนี่ย ต้องผ่ารีบ
อันนี้ฮะ
ต้องสามหนัก
อาบาบา
เหมือนไอ้คนนี้เมียท้องทีแม่งไม่เห็นหน้าเห็นตา
อ้าวเหรอหายไปไหน
โอ้พี่โรดน่ะพี่โรด
<laughs> มาไหนบ้างเขาโหเลยว่าพี่พูดอะไรเนี่ย สาระไม่มีเลย
โอ้พี่เป็นคนมีสาระมากเลยนะ ใครก็คุยพี่รู้เรื่อง
<laughs> ต่อไปมังกรน้อยนี่ มังกรน้อยนะครับ มังกรไม่เห็นมีหนวดเลยพี่
อันนี้มันก็น้อยไง
เอ้าเหรอ
มันก็น้อย
น้อยเหมือนของพี่ใช่ไหม
เลยไม่มีหนวด
น้อยเหมือนของพี่ไหมไม่มีหนวด
ครับ
<laughs> โอเคฮะนี่ตะเพียนหางยาวสวยๆตะเพียนหางยาว
คารินาว 400 ครับ 50ตัว
ประมาณนี้นะ
300ครับ เพชรน้อย300มีหนู300
อันนี้กี่บาทครับราคา
250 ครับ
โอเคครับนี่FC อัปเดตราคานะโอเค สวยนะเนี่ย ที่ใบนี่มีปลาเยอะนะครับลูกเล่น ขายกระดี่แคระ
ขอแรงๆปู่มาขอพี่เอาใส่ออกซี่อ่ะ
กระดี่แคระ
ยาปฏิชีวนะออกซี่อ่ะ
นะครับประมาณนี้ครับเยอะมาก เสือสุมาตารวมสั้นก็มีนะฮะนี่ อันนี้สุมาตารวมสั้น หมูอินโดอันนี้หมูอินโด ประมาณนี้ครับหอยทหารเยอะแยะ นี่ครับ เฮ้ยโอ้โหวางเต็มเท้าเลยเนี่ยโอ้ไอเนี่ยโอ้วิไว้ใจเย็น เดี๋ยวปลาไอ้สกปรกหมด
ปลาอยู่ในถุงไม่เป็นไรนะครับ
นี่
เท้าเราต้อง
ดู คนเรียง เหมือนไล่ที่นะเนี่ย แต่เดี๋ยวเข้าไปข้างในหน่อยนะฮะ ก้างพันล่วงสวยๆใสๆนะครับนี่ ซิลเพชรน้อย กระดี่แคะ ซิลหนู นีออนนีออนนะฮะนี่ คานิเนาวิเชียทอง หมูอินโดนะฮะนี้ กระดี่น้ำผึ้งอ่ะสวยๆนี่ ออโต้ ร้านพี่ใบตัวใหญ่นะเนี่ย ประมาณนี้อ่ะ ตะเพียนหน้าแดงนี่ตะเพียนหน้าแดง ตะเพียนหางยาวนี่ฮะ แล้วก็มังกรเงิน มังกรน้อยนะครับ ทีบาร์ฟนี่บางท่านหลายท่านชอบ อินซินิต อลูน่าเขียวไฮแบ็ก เขียวนี่1,200นะตัวนี้อ่ะเขียวนี่1,200ไฮแบ็กนี่1,500อันนี้เป็น เงินเผือกนะครับ เงินเผือกลองหันถุงมาสิ ไม่มีราคาอ่ะ RTG อ่ะตามนี้ ทองอินโดนะครับตัวนี้ ออสเตรเลียนี่ตามนี้ครับพี่ไบรท์ สายมังกรนะ อิซินิตนี่เป็นเมดมังกรได้เลย เดี๋ยวไป ดูอีกด้านของพี่ไบรท์นะครับ นี่สายไม้น้ำนะครับซิลหนูนะครับซิลข้าวสารประมาณนี้15ตัว100นะครับ ต่อไปซิลเขียวนะครับคูโบไตนี่ แล้วก็ซิลเพชรน้อยนะนี้ ตะเพียนแคระนี่ฮะตะเพียนแคระ ซิลหางแดงนี่ซิลหางแดง ครับ อันนี้ก็มี ปลาซิวเหมือนกันนะครับนี่แล้วก็มีอิซินิตัวเล็ก อันนี้เป็น T-barb นะครับ T-barb แล้วก็แบล็คเบอร์รี่ปนกัน เขาเขียน pigtail จริงแต่เป็น T-barb นะ ไม่ได้ครบชื่อเก่า อันนี้แก้มช้ำมาสวยๆ ช่อนงูเห่านะครับ อิราวดีนะฮะประมาณนี้ เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ต่อมานี่นะครับช่อนข้าหลวงเซนทรัมนะครับอันนี้ฮะ สวยๆนะ นะครับร้านพี่ไบค์มาเลยนะครับ มาดูข้างบนสิ ข้างบนก็อโลหน้าเงินนะครับนี่สวยๆ แล้วก็มีอินซินิตตัวหนึ่ง นะครับก็พี่ใบก็ปลาเยอะอยู่นะ แล้วก็มีแนวกระดี่นะ กระดี่นีออนอันนี้นะครับ แล้วก็กระดี่โคบอล นะครับ ก็ดูกันนะฮะมีหลายนะอันนี้ก็ปลาคอสเต้นะฮะนี่ ราคาตามนี้นะครับ3ตัว100คอสเต้ กระดี่แดง แล้วก็บอลเนียวนะครับกับ silver scale นะครับ แล้วก็ นี่ครับเสือสมาตาหางยาวนะครับ แล้วก็ซิลม่วง มีอยู่ตรงกลางนะฮะนิดนึง แล้วก็บอลเนียวนี้ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เสือสุมาตารวมนะ เป็นสั้นนะนี่สุมาตาสั้น อากาดี ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นเบอร์พี่ใบบ้านโป่งนะครับ ครับ